ออกจากประตูไซค่ะบัดนี้ทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งกสิมาเติมพลังกันซะก่อน กสิพากันมากินเฟอนี่อยู่ร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งดูรสชาติเฟอทั้งนี้เนี่ยมันสิ เป็นแนวใด เข้ามานั่งร้านค่ะ อันดับแรกเลย ที่เพิ่นจะมาเสิร์ฟก็คือจะเป็นผัก
ยกแกะป้ามาดิ
มาเลยค่ะนั่งคุยเลยพี่
หนูนั่งนี่ก็ได้
จ้ากิน
มีผักอะไรบ้าง หอม
ผักอะไรพี่ หอมกินแบบใดคือบ้านเขา
เหมือนใช่มิ้นท์ไหมใช่มิ้นท์ไหม มิ้นท์นะ
บ่แม่น
ใช่มิ้นท์ไหม
ยี่หร่าบ่
ยี่หร่าคือ
ยี่หร่า
อันนี้ผักหยังคะ
ผักเมนแคงผักแมงแคง
แคง
สั่งอาหารได้ยังไงเอาหมูนะคะ
ก็มีดอกบ้านเขากินไข่ผักกระแยงเนี่ย
ปกติ
มันบอก
เอาปกติ
ปกติ
อันนี้เขาเป็นผัก
กินไข่ผักกระแยงนะ
นี่แม่ยอดอันนี้นะ เขาเป็นผักหยังคะ
แมงแคง
แมงแคง
กินคือแมงแคงข้อบ้านเขานะ แล้วก็กินไข่ผักกระแยง
เอาเส้นหมี่นะหมู
อันนี้เขาเอิ้นหยังคะ
ก็จะเป็นว่าผลไม้ดอง
ผลไม้ดอง อันนี้คือกินกินกับ
ก็ จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับน้ำจิ้มตัวนี้นะ
กินกับ
กินกับเฟอได้เลย
แล้วว่าจะเอาลงเข้าในเปิดก็ได้หรือว่าจะจิ้มก็ได้
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มน้ำพริก
น้ำจิ้มตัวนี้แบบว่าเราจะ เอานี่จิ้มมานี่ก็ได้หรือว่าจะเอาลงใน
ลงในเฟอก็ได้
นี่แน่นะ
จะคล้ายๆแบบว่าน้ำจิ้มหมูสเต๊ก คล้าย
มีรส
ว่ามีเขาว่าเหมือนกันคล้าย
มันจะคือ น้ำจิ้มอย่างแถวบ้านเขาอ่ะ
น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ
เป็นน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ
รู้จัก วันนี้ผักอย่างนี้
อันนี้เป็นว่าผักแมงแคง
โอ้
ผักแมงแคง
บ้านเขาก็มี
อันนี้ก็สะระแหน่ สะระแหน่บ้านเขา
วางเลยลูก วางเลยก็อย่าขยับ โอ้
หนึ่งชามของเฝอค่ะก็จะมีเฝอเส้นเล็ก อันนี้เฝอเส้นเล็กหมูก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำพริกถั่วงอกแล้วก็ผัก อันนี้จะเป็นผักแมงแคงค่ะ ผักแมงแคง แล้วก็จะมีสะระแหน่ จิ้มกับได้ไอ้น้ำจิ้มเนี่ยค่ะเขาจะเทลงในถ้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้หรือว่าใช้เป็นจิ้มผักก็ได้หนึ่งเซตก็จะมีประมาณนี้ของเฝอ เดี๋ยวมาซิมรสชาติกันเบิ่งเพิ่นแนะนำเลยค่ะคนลาวเนี่ยบอกว่าซิมก่อนเด้อซิมก่อนปรุงซิมก่อนที่จะกิน เส้นเล็กบ้านเฮาเส้นเล็กบ้านเพิ่น เส้นเล็กบ้านเพิ่นค่ะ เล็กอีหลี แล้วก็จะมีผักดองค่ะมันจะเป็นผลไม้ดอง หมดเพิ่นก็บอกว่าเป็นอันนี้เด้เพิ่นก็บอกว่าเป็นมันเป็นเหมือนผักดองเหมือนผลไม้ดอง
อืมสมบัติบ้านเรานะ
ที่เอากินแก้มที่กินแก้มเฝอ
เปรี้ยวเลยนะ
เป็นไงคะน้องวา
ค่ะแซ่บอยู่ค่ะโอเคค่ะ
แซ่บบ่
ใจเย็น
ใส่ถั่วงอก
โอ้ฮ้อนเลย
อืม
ผู้ใด
ทีมงาน
ทีมงานค่ะ
อืม
ว่ามีคนรู้อย่าง
มักเผ็ดก็ตามสบาย ปรุงเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวบ้านเราแล้วเนาะ
โอ้หากินฮ้อนเลย
สวยมาก
อ่ะมาจะใส่ว่าเผ็ดไร
ปิ้งแบะปิ้งเป็ดก็ธรรมดาปิ้งแพะ
เกลี้ยงตับเลยค่ะแซ่บมาก
ปิ้งเป็ดก็มี
เด้อน้ำไป
แซ่บด้วย
ได้นั่งแบบไหนจึงตั้งแบะจึงตั้งบูชานะ เดี๋ยว
บริการ
เฝออิ่มแล้วก็ตามด้วย กาแฟค่ะเดี๋ยวเบิ่งรสชาติว่าสิคือบ้านเราบ่แต่ว่าอันนี้นะเหมือนกับกาแฟโบราณบ้านเราเลย ตกใจเบิดเดะนี่5,000เดะนี่แก้วนี่
ฮ่าฮ่า
น้องวลินกินกาแฟโบกินกาแฟร้อนเป็นไงรสชาติคือกาแฟบ้านเราบ่
เข้มข้นค่ะรู้สึกว่าเข้มข้นเพราะว่า
เป็นคือกาแฟโบราณบ่
จ้ากาแฟโบราณเพราะว่าเคยกินแต่เนี่ยกับนี่คือครั้งแรกที่ได้กินกาแฟโบราณค่ะ
ไอ้แม่ได้กิน
อืมรสชาติมันก็สิเข้มนิดหน่อยบ่ เข้มบ่
เข้มข้นค่ะเข้มข้น เข้มข้นแต่ว่าบ่ขมแล้วค่ะ รสชาตินุ่ม ทำกินยังไง พี่แอมกินกาแฟเย็นหรือกาแฟร้อน
กาแฟเย็นค่ะกับรสชาติเหมือนกาแฟโบราณบ้านเขาอะ
บ่ชิมกาแฟร้อนน้ำฉันเลย ฮะบ่ชิมกาแฟร้อนน้ำฉันเลย
โอเคอยู่
โอเคอยู่ เพิ่นล่าง
ฮะ
แก้วจงไว้เพิ่นล่าง
แก้ว
ทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะไปทางนู้น
เนี่ย
โอ้เนื้ออ่ะเนื้อแล้วก็ฝั่งนู้นใช่ไหม
คือว่าตั้งโกโก้ตอง
พี่มดชิมแล้วมันเป็นน้ำจิ้ม
น้ำเขาบอกว่าน้ำจิ้มสุกี้แต่ว่ารสชาติเหมือนกับน้ำสหมูสะเต๊ะ
เออเพิ่นก็บอกว่าคือหมูสะเต๊ะ
น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะพี่มดชิมแล้ว
ชิมให้แล้ว
ว่าพี่มดชิมแล้วเหมือนกัน อันนี้น้องวรินชิมรสชาติ แซ่บ
อ่ะ มันก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปค่ะ
ปรุงเลยน้องวรินมีปรุงกะปิ จานผักปั่นเปีย
ของประเทศไทยกะปิแท้จากกุ้ง
มึงลูกหามีหอดพริก พริกสดๆว้ายถูกใจค่ะถูกใจ
เจ้าน้ำเลยอ่ะ
อ่ะน้องวรินถั่วงอกจัดชุดเลย อันนี้พี่อาของพี่ป้อไปจัดชุดเป็นชุดเป็นชุดมาให้ค่ะ
อันนี้เป็นยังก็นะ
น้ำจิ้ม
อันนี้อะไรคะ หมูเส้นหมี่ อันนี้เส้นอะไร
เส้นเล็ก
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 เส้นหมี่เส้นหมี่
มีเหลือง
อ๋อน้ำเป็นตะกี้
อ๋อเป็นแบบนี้อีกอ๋อเอาไปเอามาอีก
ค่ะแซ่บๆ